สวัสดีทุกคนครับ สวัสดี อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อกี้มัน สะดุดไปนะครับก็เลยแก้ไขนิดหนึ่งพอดีลืม เปิดเน็ตอีกค่ายหนึ่งนะครับ เพราะว่าเวลาไลฟ์สดหรือว่าอะไรเนี่ยก็จะใช้เน็ตอีกค่ายหนึ่งนะครับซึ่งมันจะ แรงชัด มากกว่านะครับก็ เนื้อหาสาระวันนี้ครับตามที่ตั้งเป็น topic นะว่าที่ดินไม่มีเอกสารสิทธิ์หรือไม่มีใบนะครับที่ชาวบ้านชาวช่องเราเข้าใจครับ นั่นแหละครับก็คือขอ เลขที่บ้านขอทะเบียนบ้านได้หรือไม่อย่างไรนะครับ ไลฟ์นี้ก็จะมา พูดคุยประเด็นนี้ให้ได้รับรู้รับทราบกันนะครับ ทีนี้เรามาเนื้อหาเข้าสู่เนื้อหาสาระ ประเด็นตัวนี้ถามว่าเป็นปัญหาไหมในทางปฏิบัติเนี่ยก็เป็นปัญหาพอสมควรครับในทางปฏิบัติเนี่ย เพราะอะไรครับก่อนจะไปขอ เลขที่บ้านหรือทะเบียนบ้านที่ อำเภอได้เนี่ยคุณต้องผ่านด่านไหนครับ ในทางปฏิบัติเลยนะครับคุณต้องให้ผู้นำชุมชนมันจะมีแบบฟอร์มที่ผู้นำชุมชนต้องกรอกนะครับ เมื่อไปผู้นำชุมชนแล้วก็ไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นั้นๆที่คุณอยู่นะครับ ก็แล้วแต่บริบทพื้นที่ที่คุณอยู่ว่าเป็นท้องถิ่นแบบไหนอาจจะเป็นอบต.เทศบาลกทม.เมืองพัทยา กรุงเทพหรืออะไรก็แล้วแต่นั่นแหละครับ หลักใหญ่ใจความไปเพื่ออะไรครับไปที่อบต.หรือเทศบาลหรือ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นๆนะครับไปเพื่อให้เขารับรอง ความมีอยู่จริงของสิ่งปลูกสร้าง บนที่ดินแปลงนั้นๆที่เราจะไปขอเลขที่บ้าน เมื่อไปขอเลขที่บ้านเขาก็จะออกทะเบียนบ้านมาให้นะครับ ถามว่าคลิปก่อนหน้านี้ ผมอธิบายไปแล้วว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่มีอำนาจหน้าที่ ที่จะไปให้การรับรองสิทธิ์ในที่ดินที่ดอนของชาวบ้านชาวช่องที่เขาไปขอนะ ถามว่าเมื่อไม่มีสิทธิ์ไปรับรองที่ดินที่ดอนแล้ว ทำอะไรได้บ้าง ก็เวลาที่เราจะไปขอเลขที่บ้านเพื่อออกทะเบียนบ้านนั้นนะครับสิ่งที่จะต้อง ให้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นออกใบรับรองให้ก็คืออะไรครับ คือรับรองความมีอยู่จริงของสิ่งปลูกสร้าง แค่นั้นครับ รับรองสิ่งปลูกสร้างไม่ใช่รับรองที่ดินนะครับ เมื่อรับรองเสร็จนะก็จะไปเอาหนังสือรับรองจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตัวนี้นะครับไป ยื่นที่อำเภออำเภอก็จะออกเลขที่บ้านให้แล้วก็ทะเบียนบ้านให้ นี่คือ เขาเรียกว่า overview ให้เห็นภาพว่ามันต้องทำอย่างไรบ้างทีนี้กลับมาที่ประเด็นคำถามว่าในกรณีที่ดินที่ไม่มีหลักฐานหรือไม่มีเอกสารสิทธิ์หรืออาจจะมีเพียงแค่ใบเสียภาษีดอกยงดอกหญ้า มีหรือปัจจุบันเนี่ยกลายร่างเป็นพรสแล้วเนี่ย นะครับมันก็อยู่ทุกแห่งหนตำบลแหละครับพรสหรือพบทหรือใบเสียภาษีดอกหญ้าเพราะมันคือหลักฐานการเสียภาษีแค่นั้น นะ มันอาจจะอยู่ในที่ดินเขตของรัฐนอกเขตของรัฐก็ว่ากันไปนะครับ สำหรับ ผมอธิบายให้เห็น ความประสงค์ก่อนนะความประสงค์ที่เขาให้มีเลขที่บ้านมีทะเบียนบ้านเพื่ออะไรครับ เพื่อความเป็นระเบียบนะครับเรียบร้อยและคุ้มครองสิทธิ์ขั้นพื้นฐานของชาวบ้านชาวช่องเรานะครับ พูดเองไหมผมพูดเองไหมไม่ครับไม่ได้พูดเองแต่อยู่ตามมาตรา 34 พรบทะเบียนราษฎร ฉบับ ปัจจุบันครับแก้ไขเพิ่มเติมล่าสุด นะครับ เขียนไว้ชัดนะว่าการมีเลขที่บ้าน ทะเบียนบ้านเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยและคุ้มครองสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนตามกฎหมายทะเบียนราษฎร นะครับ ใครก็ตามจะไปเอ่ยอ้างว่าการว่าที่รัฐที่ทางการออกเลขที่บ้าน หรือทำทะเบียนบ้านให้นั้น เพื่อแสดงว่าตนมีสิทธิ์ในที่ดินที่ดอนแปลงนั้น ไปอ้างสิทธิ์แบบนี้ไม่ได้ครับกฎหมายไม่รับรองคุ้มครองครับถามว่าอยู่ในมาตราไหน34ทะเบียนราษฎร์เมื่อกี้นี่แหละครับ ตัวนี้ไม่เฉพาะที่อยู่อาศัยนะครับ ไม่เฉพาะที่อยู่อาศัยอาจจะเป็นโรงงานอาคารที่สิ่งปลูกสร้างอื่นๆคลังสินค้าเนี่ย ก็ได้นะพวกนี้ สำหรับที่ดินที่มีหลักฐานกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครอง ตัวนี้ออกให้ได้ตามปกติอยู่แล้วครับแต่สำหรับที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ หรือ ไม่ว่าจะอยู่นอกหรือในเขตของรัฐสำหรับที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ ก็ขอเลขที่บ้าน ขอออกทะเบียนบ้านได้เหมือนกันนะครับ แต่ ทะเบียนบ้านที่ได้มาเนี่ยมันจะไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องที่เขามีสิทธิครอบครองสิทธิมี ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ นะครับ ตามประมวลกฎหมายที่ดิน นะครับ แล้วได้อะไรครับ ทะเบียนบ้านที่ได้มาจะเป็นทะเบียนชั่วคราวนะครับทะเบียนบ้านชั่วคราวนั่นแหละครับ สำหรับที่ดินที่ไม่มีหลักฐานเขาก็จะออกทะเบียนชั่วคราวให้นี่แหละครับ มีประเด็นคำถามเด้งขึ้นมาพอดีนะครับ สรุปก่อนนะครับเดี๋ยวผมตอบให้ครับสรุปประเด็นตรงนี้ก็คือว่า ที่ดินที่ไม่มีหลักฐานหรือไม่มีเอกสารสิทธิ์จะขอเลขที่บ้านหรือขอทะเบียนบ้านก็ขอได้แต่ทะเบียนบ้านที่ได้จะเป็นทะเบียนชั่วคราวนะครับ ผมให้สปก.มาสอบเขตจะล้อมรั้วแต่ที่ข้างไม่ยอมเขาก็มีกระบวนการตามกฎหมายอยู่นะครับที่จะต้องดำเนินการไม่ใช่ว่าคัดค้านแล้วทำอะไรไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้นเอาง่ายๆตามประมวลกฎหมายที่ดินนะ ลองไปดูคลิปที่ผมลงนะครับล่าสุด นะครับ ทำไม่ได้เขาก็ดำเนินการต่อตามอำนาจหน้าที่ได้เพราะเขาให้กรอบเวลาคัดค้านโน่นนี่นั่นอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าถ้าคัดค้านแล้ว นะครับหรือไม่ยอมแล้วเนี่ยจะทำอะไรไม่ได้เลยถ้าอย่างนั้นมันก็ทำอะไรไม่ได้ตลอดไปนั่นแหละนะครับ มี คุณหน่องสอคูณซับฟาร์ม ลุงให้หลานคนนั้นเครือญาติกันได้ครับเครือญาติบุตรคู่สมรสเครือญาติ นะครับบุตรคู่สมรสเครือญาติครับตอบคำถามของคุณหน่องสอคูณซับฟาร์มนะครับ สำหรับประเด็นที่ถามมานะครับ ข้ามทางหลวงมาเลยไม่เข้าใจหมายถึงว่า อยู่คนละฝั่งที่ดินของเราอยู่คนละฝั่งแต่ฝั่ง เดี๋ยวเขาคงคือเดี๋ยวช่างเขาไปส่องกล้องแล้วเขาคงมาดู หรือพิจารณาตัดสินกรณีมีคนคัดค้านเขาก็จะ ดูจากพยานหลักฐานนั่นแหละครับ จากแผนที่ที่ไปส่องกล้องมาเป็นหลักนะครับใช้ในการพิจารณาว่าล้ำไม่ล้ำลุกไม่ลุกนะครับ คุณหน่องใช่ไหมบอกว่าเราต้องทำยังไงครับ ติดต่อยื่นคำขอที่ปฏิรูปที่ดินจังหวัดนะครับในที่ดินตั้งอยู่นั่นแหละครับ นะครับที่ดินสปก.ลุงให้หลานคนละนามสกุลได้ไหมก็เป็นเครือญาติได้โยม หลานก็คือลูกของลูกลูกของพี่ลูกของน้องเนี่ย นะครับใช่ไหมมันจะนามสกุลมันจะคนละนามสกุลยังไงไม่เข้าใจ นะครับ หรือว่าเขาเลือกใช้นามสกุลแม่หรือยังไงนะครับ คำว่าหลานเนี่ยนะครับลุงให้หลานเนี่ยคำว่าหลานก็คือลูกของลูก ลูกของพี่ลูกของน้องอ๋ออาจจะเป็นผู้หญิงใช่ไหมผมอาจจะเป็นผู้หญิง หมายถึงว่าลุงเนี่ยก็คือเป็นพี่น้องเป็นพี่น้อง อาจจะเป็นแม่ใช่ไหมนะครับ ลุงเนี่ยเป็นพี่ชายแต่ว่าลูกหลานคนเนี้ยเป็นลูกน้องสาวประมาณนี้หรือเปล่าผมเข้าใจอย่างนี้นะ ถ้าคนละนามสกุลก็จะเป็นไปได้ว่าเป็นกรณีผู้หญิงเมื่อกี้ ผมคิด เป็นผู้ชาย เครือญาติต้องเครือญาติแบบไหนล่ะมันงั้น ถ้าหลานเนี่ยถ้าพูดว่าหลานเนี่ยลูกของลูกลูกของพี่ลูกของน้องแค่นี้ครับ เป็นอื่นไม่ได้ครับ หรือลูกลุงป้านะอาอะไรก็ไปไล่สายกัน ใช้คำว่าเครือญาติได้นะครับ ส่วนเครือญาติมีอะไรลองไปไล่ดูในคลิปนะครับผมลงไว้แล้วว่าคำว่าเครือญาติหมายถึงใครบ้างนะครับ ในช่อง YouTube ในระหว่างนี้นะครับในระหว่างไลฟ์ใครจะสมัครสมาชิกนะก็กดสมัครได้หรือไปติดตามต่อที่ช่อง YouTube ไปตามต่อได้นะครับช่อง YouTube พิมพ์คำว่าจานวานะครับจอจานสระอานอหนูวอแหวนสระอาจานวานะครับช่อง YouTube หรือแฟนเพจที่มีชื่อว่านี่ที่ดินสปก.โคตรอยากมาเล่า ตัวนี้ไปตามกันต่อได้นะครับหลักๆก็จะใน YouTube เป็นหลักนะครับเนื้อหาสาระที่เป็นแบบละเอียดหรืออะไรเนี่ย ก็จะอยู่ที่ YouTube เป็นหลักนะครับ มีคำถามเพิ่มไหมครับมีคำถามอีกไหม นะครับมีประเด็นคำถามไหมเอ่ยนะครับ ให้โอกาสถามนะครับ ก็ถ้าเขามาส่องกล้องแล้วมันก็ไม่มีปัญหาหรอกเดี๋ยวเขาไปดูใครล้ำไม่ล้ำเดี๋ยวเขาบริหารจัดการได้เพราะสปก.คือ สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมก็คือถ้าพูดภาษาบ้านๆเขาคือเจ้าของอ่ะเจ้าของมีสิทธิ์ที่จะแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นได้เบื้องต้นนะครับ โอเคครับถ้าไม่มีประเด็นคำถามแล้ว แค่นี้ก่อนนะครับ